ถ้าหากว่าศาล ออกมาว่าทุกอย่างถูกต้อง
ครับ
ต่อไปกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็สามารถที่จะ หักกลบลบหนี้คำพิพากษาของศาลเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาของศาลได้อย่างแยบยลที่สุด
ก็ กรมราชทัณฑ์เนี่ยมีหน้าที่ในการบังคับให้เป็นไปตามหมายของศาล คราวนี้เนี่ยการบังคับของกรมราชทัณฑ์ก็จะกลายเป็นการบังคับตามอำเภอใจหรือตามดุลและดุลยพินิจของกรมราชทัณฑ์ละ ศาลท่านก็จะมีหน้าที่เพียงแค่สแตมป์ ว่าเอาคนนี้ไปติดคุก ส่วนจะไปติดคุกหรือเปล่าเนี่ยมันกลายเป็นอยู่ที่ราชทัณฑ์ละ
คุณกำลังเริ่มมองเห็นว่าทำไมปวิอาญา จึงกำหนดไว้ว่า เมื่อศาลสั่งให้ราชทัณฑ์เป็นคนไปดำเนินการ
ครับ
แต่ไม่ได้ดำเนินการภายใต้ขอบเขตที่อยู่ในคุกอย่างที่พูดกัน
ครับ
ต้องมาขอมีเหตุอะไรจึงจะย้าย
ใช่ครับ
ไม่งั้นศาลก็จะโดน คำสั่งศาลก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
มันก็แค่เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีตาประทับเท่านั้นเองและที่สำคัญ หมายของศาลทุกฉบับอาจารย์ จะจั่วขึ้นต้นหัวว่าในพระปรมาภิไธย
พี่ไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ปฏิบัติตาม พระเจ้าอยู่หัว เพราะศาลไม่ได้ตัดสินในนามของศาลเอง ศาลตัดสินในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว